ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับคุณแพทองธารชินวัตรเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ไปแล้วครับคณะรัฐมนตรีก็มีการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องครอบคลุมทุกจังหวัดในฝั่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับประกอบไปด้วยชุมพรสุราษฎร์ธานีครับนครศรีธรรมราชพัทลุงและก็ที่สงขลาครับโดยทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีกำหนดเดินทางถึงพัทลุงนะครับในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำพื้นที่ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานะครับณบริเวณจุดชมวิวทะเลน้อยนะครับก่อนที่จะเดินทางมายังจังหวัดสงขลานะครับขณะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับก็ได้ลงพื้นที่นิคมสร้างตนเองที่จังหวัดพัทลุงด้วยนะครับเป็นการส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรมและก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะครับนั่นคือคุณวราวุฒิศิลปะอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.นะครับลงพื้นที่พร้อมคณะนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับที่นิคมสร้างตนเองควนขนุนอำเภอป่าพยอมนะครับก็ติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานในการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจสังคมและก็ส่งเสริมอัตลักษณ์ในนิคมสร้างตนเองครับโดยเยี่ยมชมกิจกรรมแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวนะครับเป็นการส่งเสริมอาชีพด้านเกษตรกรรมและก็กิจกรรมถักทอผ้าโบราณด้วยนะครับเป็นการส่งเสริมด้านหัตถกรรมครับการสาธิตการทอผ้าที่มีชื่อว่าผ้าลานข่อยนะครับสมกับในการที่ทางสมาชิกกลุ่มทอผ้านิคมลานข่อยเนี่ยได้ทำไว้นะครับดีใจที่ทางรัฐมนตรีเนี่ยได้ให้ความสำคัญและก็ลงพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยสร้างรายได้ให้กับครอบครัวคนในพื้นที่นะครับส่วนในช่วงบ่ายนะครับก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดสงขลานะครับเพื่อติดตามการขับเคลื่อนงานพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางนะครับที่สถานสงเคราะห์เด็กบ้านสงขลานะครับสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการสิบเอ็ดศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดสงขลานะครับและก็บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลาด้วยครับ
ครับ